มีการทำหนังสือประท้วงของไทยอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับ
จากแม่ทัพกองทัพ
หกโมงเช้า
ประท้วงต่อ
วันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ ผมกำลังดูข่าวของ Top News ขออนุญาต Top News ด้วยนะครับ ขออนุญาตเอาคลิปมาขยายในแบบฉบับของผมนะครับ Top News สัมภาษณ์แม่ทัพที่สอง แม่ทัพภาคที่สอง กรณีทหารเขมรขึ้นมาร้องเพลง เพลงชาติหรือเพลงปลุกใจก็ไม่รู้นะครับ ผมฟังบทสัมภาษณ์ฝั่งเราแล้วก็ดูบริบทเรื่องราวต่างๆห่วยแตกก็ต้องพูดว่าฝั่งเราอะห่วยแตกโลกสวยนะครับ ฝั่งเราโลกสวยห่วยแตกหน่อมแนมเลยก็ได้นะครับ เขมรเนี่ยเรื่องเนี่ยที่เขาทำขึ้นมาครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก หลายครั้งแล้วนะครับ สร้างสถานการณ์สร้างหลักฐานเพื่ออะไรบางอย่างนะครับ และบ้านเราหน่อมแนมโลกสวย นู่นนี่นั่นคุยกันแล้วปรับความเข้าใจกันแล้ว ยื่นหนังสือประท้วงก็แล้ว
มีการทำหนังสือประท้วง
แล้วยิ่งฟัง
ทางการ
คนคนนี้ให้สัมภาษณ์
สอง
บอกว่า
ประท้วงต่อ
ครั้งนี้ครั้งที่สอง
กัมพูชา
ครั้งแรกก็ทำหนังสือประท้วงแล้ว
ขึ้นมาที่
ทำหนังสือประท้วงครั้งแรก มันยังมีครั้งที่สอง
ตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์
ครั้งที่สองก็ทำหนังสือประท้วง เดี๋ยวมันก็มีครั้งที่สาม ครั้งที่สี่
เพื่อไม่เสียเวลานะครับเราจะไปเรียนสัมภาษณ์
แก้ปัญหายังไง
ศิลป์
โอ้โห เรื่องขี้หมูขี้หมา
กองทัพภาคที่สอง
เรื่องแค่นี้ยังแก้ไม่ได้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องปรึกษาผู้บังคับบัญชาก่อน คุณไม่เหมาะสำหรับการเป็นผู้นำเลย
เหตุเกิดเมื่อสิบสามกุมภาพันธ์แต่เรา
นะครับไม่เหมาะ สำหรับการเป็นผู้นำนะครับ
ประท้วงอย่างเป็นทางการเมื่อ
คบคนดีเราดีด้วย ถ้าคบคนชั่วเนี่ย เราต้องชั่วกว่านะครับ อย่าหน่อมนะ กำลังคนเราก็เหนือกว่า ยุทธอาวุธยุทโธปกรณ์เราก็เหนือกว่า แต่เราไปหงอ หงอจนพวกมันได้ใจ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ขออนุญาตท็อปนิวด้วยนะ ลองดูข่าว ลองฟังก็ได้ ฟังฟังเนื้อหาที่สัมภาษณ์ที่นักข่าวคุยกันนะครับ แล้วท่านจะเข้าใจ สำหรับผมเนี่ยยอมรับว่ารับไม่ได้ ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายเขาอะไม่รู้จะพูดยังไง ขอโทษด้วยอาจจะใช้วาจารุนแรง ขอโทษด้วยนะ สวัสดีครับ
แรกวันนี้เราจะมาจับตาเรื่องอะไรดีคะ
ก็เรื่องของความมั่นคงสดๆร้อนๆนะสดๆร้อนๆก็คือเรื่องที่ชายแดนด้านตะวันออกนะ
ค่ะติดกับกัมพูชา
ที่กัมพูชานะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับมีการทำหนังสือประท้วงของไทยอย่างเป็นทางการจากแม่ทัพกองทัพภาคที่สองประท้วงต่อ กัมพูชา
ในกรณีที่มีชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งเนี่ยขึ้นมาที่ปราสาทตาเมือนธมแล้วก็มีการร้องเพลงชาติ
ใช่ เหตุเกิดตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะมีคลิปวิดีโอเรียบร้อยอย่างที่เป็นข่าวเป็นคราวไปแล้ว เพื่อไม่เสียเวลานะครับเราจะไปเรียนสัมภาษณ์ท่านพลโทบุญศิลป์พาดกลางนะครับ แม่ทัพกองทัพภาคที่สองตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วน้องหมิว
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เหตุเกิดเมื่อ สิบสาม กุมภาพันธ์แต่เราทำหนังสือ ประท้วงอย่างเป็นทางการเมื่อเมื่อวานใช่ไหมท่านนะครับ
เมื่อวานนี้ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อใช้เวลาดำเนินการก็แป๊บหนึ่งสัปดาห์เสร็จ
ครับ ครับเราก็ประสานงานกันเป็นหลักครับก็ประเทศเพื่อนบ้านเราก็พูดคุยกันตลอดครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับครับ
หนังสือนี่ทำถึงใครท่านแม่ทัพ
ทำไมเขาต้อง
ถึงผบ.ภูมิภาคทหารที่สี่ครับ ครับ ที่เขาดูแล
อ๋อ
ที่เขาดูแล ความมั่นคงฝ่ายทหารทางฝั่งโน้นครับ
ครับ
ครับ
อืม
ของเราก็แม่ทัพที่รับผิดชอบร่วมกันครับ
ทำไมเขาต้องขึ้นมาร้องเพลงชาติบนพื้นที่ของประเทศไทย
ในส่วนนี้เราเราก็มองว่ามันมีอยู่สองกรณีนะครับกรณีแรกก็มองว่าเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าจริงๆไม่ได้ร้องเพลงชาตินะครับเป็นเพลงปลุกใจ
อ๋อ
ให้กับ ทหารหารตามแนวชายแดนของเขาอะไรเนี่ยครับ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงชาตินะครับ
ค่ะ
เอาเพลงเพลงปลุกใจ
ร้องเพลง
อ่า
เป็นเพลงปลุกใจเขาคงจะร้องแล้วก็คิดต่างๆพวกนี้เอาไปให้ทหารตามแนวชายแดนให้อดทนให้
ปลุกใจ
รู้รักสามัคคีประมาณนี้ครับ ครับ
ทราบว่าเป็นภริยานายทหารหรือเป็นพี่น้องประชาชนใช่ไหมที่ set up กันมา
เป็น เป็นภรรยาผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันครับก็มีอยู่หลายท่านนะประมาณในคณะประมาณที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกคนครับ
ที่มายี่บุคคลมีภริยารัฐมนตรีบ้างไหมครับทานโทษ
ครับครับ เอ่อเป็นเป็น เป็นได้เป็นผู้ใหญ่อยู่ครับในในในคณะนั้นนะครับเป็นผู้ใหญ่อยู่ครับ
ครับอันนี้เป็นการกระทำครั้งแรกหรือหลายครั้งแล้วครับท่านนะครับ
ครับ เอ่อเป็นครั้งที่ที่สองครับถ้าครั้งนี้เป็นเป็นร้องเพลงปลุกใจครั้ง ครั้งที่ผ่านมา ครั้งที่ผ่านมาประมาณเดือนปีหกเจ็ดนะครับปีหกเจ็ดตุลาหกเจ็ดต้นเดือนนะฮะต้นเดือนก็เป็นร้องเพลงชาติครับ
ตรงจุดนี้เลยนะตรงจุดนี้เลยนะ
ร้องเพลงชาติ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ
แต่เราก็ทำถือประท้วงไปจริงๆจริงๆแล้ว เราสองประเทศนี้ก็ ก็รู้จักกันดีครับตัวผมเองก็คุ้นเคยกับ ท่านผบ.ทหารภูมิภาคที่สี่ก็พูดคุยกันเนี่ยพี่น้องๆตลอดนะ
ครับ
แต่ว่าที่เขาจริงๆแล้วตรงนี้เราอนุโลมให้ให้พี่น้องกัมพูชาได้ได้ขึ้นมา
สักการะได้
สักการะพระธาตุเมืองธมได้แล้ว
อืม
เสร็จแล้วเมื่อถึงบ่ายสามนี่ก็เราก็ งดงดให้ขึ้นมาเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามครับ
เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามอืม
แล้วก็ถือ ครับครับครับของทุกวันเฉพาะกลางวันนะครับครับ
อ่า ทีนี้ที่ตามข่าวบอกว่ามีการท้ายงท้ายิงกันด้วยนี่มันเกิดจากอะไรครับ
อ๋อ ตอนนี้คุยกับเจ้าตัวแล้วครับเจ้าตัวเขาก็ ด้วยด้วยด้วยความที่ว่า เราอะนะเจ้าที่เราก็ไปบอกให้หยุด บอกให้หยุด
ครับ
ขอความร่วมมือเพราะว่าผิดข้อตกลงกันครับ
อืม
ผิดข้อตกลงกัน ทีนี้เขาก็อาจจะจะหงุดหงิดนิดหน่อยคนที่พามานะครับ
หรือว่า ครับ
หงุดหงิดนิดหน่อยก็เลยหลุดออกมาคำพูดที่มันไม่เหมาะสมมันหลุดออกมาครับ
อืมอ๋อ
เขาก็ขอโทษอยู่ครับขอโทษอยู่ได้คุยกันแล้วครับคุยกันแล้ว
อ๋อขอ ขอโทษแล้วใช่ไหม อืม
ครับครับขอโทษเราแล้วครับครับ
ท่านแม่ทัพคะ
ครับ
ครั้งแรกที่เขาขึ้นมาร้องเพลงชาติเนี่ยต้นตุลาหกเจ็ดเราทำ
ครับ
ใช่
หนังสือประท้วงไปอ่ะเขาหยุด
ประท้วงครับ
และหลังจากนั้น
ครับ
สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาขึ้นมาอีกร้องเพลงปลุกใจเราประท้วงไปเขาหยุด
ครับ
มันจะมีครั้งที่สามไหมคะ
<laughs> ตัวนี้ครับได้พูดคุยกันแล้วครับแล้วก็ พยายามไม่ไม่ให้มีอีกครับไม่ให้มีอีกก็ถือว่ามัน มันดูแล้วมันไม่เรียบร้อยของทั้งสองฝ่ายเราก็เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นอธิปไตยของ ของของไทยครับ การมาร้องมาแสดงออกลักษณะนี้ก็ดูแล้วจะไม่ไม่ค่อยสบายใจกันนะครับ อันนี้ก็แจ้งแจ้งผู้รับผิดชอบเขาแล้วครับขอความร่วมมือบางทีคนคนที่เขาต้นเสียงพาร้องเนี่ยเขาอาจจะ คนพาไปอาจจะไม่รู้ครับไม่รู้
อ๋อ มีมี
เขาอาจจะคิดได้เดี๋ยวนั้นครับครับ
ครับ มีคนเสนอว่าลองเด็ดขาดและนอนและแน่นอนสักรอบได้ไหมท่านแม่ทัพปิดเลยขอหกเดือนหกเดือน สามเดือน
ความเด็ดขาดนี้มันก็ ก็คุยกันอยู่ครับก็คุยกันอยู่ก็ต้องดูดูก่อนว่าถ้าเขาให้ความร่วมมือเราก็คงไม่มีอะไรเรา เราเน้นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศครับเรา
อ่า
จริงๆเราก็ไม่อยากไม่อยากนั่นเพราะมันกระทบกับการพี่น้องประชาชนแต่แนวชายแดนด้วยครับ
ครับเข้าใจอันนี้อ่า
เราพยายาม แล้วก็แล้วก็อยู่อยู่ในหนึ่งหนึ่งหนึ่งแนวทางกันครับที่ ที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้ครับครับ
อ๋อก็กำลังใคร่ครวญว่าจะใช้ไหมเพราะไม่งั้นก็จะมีมีครั้งที่สามที่สี่อีกอ่ามี
ครับครับ อีกเรื่อย
คิดว่ามี
ไปเรื่อย
ๆครับครับ
ตัวการที่เป็นคนปลุกปั่นอยู่เบื้องหลังไหมคะคือมันมีหลายเหตุการณ์ไงก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีอดีตฝ่ายค้านไปเคลื่อนไหวที่ญี่ปุ่นนะคะเหมือนเรียกร้องว่าเกาะกูดต้องทวงคืนมาให้เป็นของกัมพูชาแล้วล่าสุดเนี่ยไปที่สุรินทร์อีกค่ะท่านแม่ทัพคะ
ใช่
เอ่อตัวนี้เป็นเป็นเรื่องที่ที่เราวิเคราะห์วิเคราะห์ไปฮะวิเคราะห์ไปแต่ว่า จริงๆนะณเวลานี้เราก็มองว่าเขาอาจจะทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือเขาอาจไม่ทราบอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเรื่องเรื่องประเด็นนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งครับเป็นการเมืองหรือไม่นั้นก็ก็เราก็วิเคราะห์ได้ครับก็ในส่วนนี้เราก็ไม่อยากจะ ไปคิดถึงเรื่องนั้นเรา เรามองมุมเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมุมระหว่างสองพี่น้องทั้งสองประเทศที่เรา ไปมาหาสู่กันเนี่ยจะจะดูดีกว่าครับส่วนเรื่องนั้นเราก็คุยกันกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อีกทีนึงมันก็เป็น อาจจะอาจจะใช่แต่ว่าเราเราก็ต้องดูเรื่องที่มาที่ไปให้ดีครับ
เอาเอา
แต่ณเวลานี้เราก็มองว่าเป็นเป็นเรื่องของกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ที่ไม่ไม่ได้เกี่ยวโยงกับอะไรครับครับ
ครับ แต่เราก็เสนอข้อมูลให้หน่วยเหนือรับรับทราบและพิจารณาอาจจะมีความเป็นไปได้
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
รับทราบครับครับครับทีนี้เราก็มีมาตรการรองรับอยู่หลายอย่างตามที่พวกเราวิเคราะห์กันนั่นแหละครับ
ครับ
แต่ณเวลานี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับครับครับผม
ท่านแม่ทัพคะ ความเคลื่อนไหวตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วกับเมื่อ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นกลุ่มเดียวกันไหมคะ
อ่าคนละกลุ่มครับคนละกลุ่มครับ
อืม
เป็นคนละกลุ่ม
คนละกลุ่มแต่กลุ่มนี้ก็จะตามที่เราทราบตามหน้าข่าวนะครับอาจจะเป็นภรรยาผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่น้องทางกลุ่มกัมพูชาเรามาเที่ยวอะไรประมาณนี้ครับครับ
พฤติการแบบนี้ในแนวรบด้านตะวันออกพื้นที่รับผิดชอบกองทัพภาคที่สองยังมีเหตุการณ์แบบนี้อีกหลายจุดไหมท่านแม่ทัพ
เอ่อ ไม่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นจุดนี้ครับจุดนี้ที่เขาทางพี่น้อง พี่น้องกัมพูชาขึ้นมาสักการะ เป็นประจำครับ ก็บางทีเขาก็มาถ่ายรูปแล้วส่วนใหญ่ก็จะถ่ายรูปแล้วก็ลงไปเขาก็มากราบไหว้ที่ว่ามันเป็น ปราสาทที่อยู่ติดชายแดนพอดีครับ แต่ก็ไม่ที่อื่นไม่ไม่มีครับไม่มีก็พูดคุยกันด้วยดีมาตลอดนะทั้งเราทั้งสองฝ่ายครับครับ
อ๋อ
จะไม่บานปลายจนกลายเป็นปมพิพาทเรื่องดินแดนใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ครับคือคือในส่วนนี้ตัว ผมเองกับผบ.ภูมิภาคฐานที่สี่นะครับ
ครับ อ้าวสายหลุดนะฮะ คุยอยู่กับท่านแม่ทัพบุญศิลป์พาดกลางนะครับ ฮัลโหลท่านครับ สาย
อ่ะเข้าใจว่าสายน่าจะหลุดไปคือต้องเล่าแบบนี้ก่อนว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมพี่สำราญ
อำเภอพนมดงรัก
มันอยู่ติดกับกัมพูชา
ใช่ใช่นะ คือคนเนี่ยเขากลัวน้องหมิวนะเรา
ค่ะ
อันนี้คือถ้าดูกรณีเขาพระวิหารที่เราเสียไปแล้วนะ
อืม
อันนี้แหละถ้ามาเรื่อยๆแล้วมาร้องเพลงเขมรร้องเพลงกัมพูชา
อืม
ยิ่งถ้าร้องเพลงชาติด้วยนะไปกันใหญ่
ค่ะ
จะบันทึกเทปเอาไว้แล้วก็ถึงวันหนึ่งการและข้างหน้าเนี่ยนะ เขาจะเอาภาพเหล่านี้ ไปไปเคลมได้
เอออ่าเนี่ยท่านแม่ทัพภาคที่สองกลับมาอยู่ในสายแล้วนะคะท่านคะ
ครับผมครับผม
ถ้ามันมีการถ่ายคลิปแล้วเอาไปปลุกปั่นกันสุดท้ายเอาไปเคลมกันในอนาคตแบบที่สังคมกังวลเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมคะ
จะกลัวแบบเขาพระวิหารไหมท่านบุญศิลป์
<laughs> ก็อันนั้นเราพยายามที่จะไม่ให้บานปลายเหมือนกับเขาพระวิหารแล้วครับที่นี่แล้วก็พูดคุยกันก็เข้าใจแล้วครับที่จะไปเคลมไปใช้ที่ไหนเราก็มีหนังสือประท้วงอยู่แล้วครับเป็นหลักฐานที่เราจะยืนยันว่าการกระทำครั้งนี้เป็นเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องความเข้าใจผิดของพี่น้องที่มากราบไหว้ประมาณนี้ครับครับ
อ่า อ่า เอาว่าเราจะตามดูทุกฝีก้าวว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
จะไม่ให้เกิดครั้งที่
เอา
ใช่ครับ
สามแล้วเป็นไปได้ไหม
ก็คงมีมาตรการ ตามที่ตามที่ชี้แจงไปครับแล้วก็ถ้ามันบ่อยมากนักมันก็จะดูไม่เรียบร้อยครับ
ท่านคะถ้ามันมีครั้งที่สามครั้งที่สี่หรือครั้งที่ห้าต่อไปมาตรการขั้นเด็ดขาดจะเป็นอะไรคะ
ของสองประเทศเรา เอ่อก็อาจจะหารือผู้บัญชาชั้นสูงในเรื่องการปิดปิดจุดขึ้นมา สักการะ
ครับ
สักระยะหนึ่งประมาณนี้เพื่อทำความเข้าใจอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เพื่อ
มันต้องเกิด
ก็
พูดคุยเข้าใจกัน
ซ้ำสักกี่ครั้งจึงจะปิดปิดได้คะ
คือถ้ามีถ้ามีครั้งหน้านี่ ประกาศปิดเลยอย่างนั้นใช่ไหมท่านแม่ทัพ
ก็สามารถกระทำได้ครับแต่แต่ก็ต้องดู
ครับครับ
ดูดูเจตนาของของพี่น้องกัมพูชานิดนึงว่าเจตนาเขาลักษณะใด
โอเค
หรือว่ารู้เท่าถึงการหรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับครับ
ค่ะ
ทุกอย่างก็อยู่บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีของของพี่น้องทั้งสองประเทศนะครับครับ
ครับ นะครับก็รับทราบตามนี้ก่อนถ้ามีอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้สูงยิ่งที่จะปิดเลย นะฮะ
ครับครับก็เป็นหนึ่งมาตรการครับหนึ่งมาตรการครับ
ประมาณนั้นนะครับ เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในทางเลือก เป็นหนึ่งมาตรการนะครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านแม่ทัพบุญสินครับ
ครับผม ครับผม ครับผมยินดีครับยินดีครับท่านครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับครับสวัสดีครับ
พลโทบุญสินพาดกลางนะคะ
พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองท่านขึ้นมาจากรองขึ้นมาจากแม่ทัพน้อย
อืม
พลโทเป็นพลโท
ค่ะเรื่องนี้ยังไงดีคะพี่สำราญ
นะ ก็ รีบตัดไฟ
ประเด็นที่ต้องจับตาเลยคืออะไรคะ
จับตาเลยก็คืออย่าให้มีครั้งที่สาม
อืม
ถ้ามีครั้งที่สามต้องปิดเลยนะในมุมผมนะ
อืม
จะหกเดือนสามเดือนเนี่ยคือต้องเด็ดขาดและแน่นอนด้วย
ค่ะ
ของเราเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอนบางที หรือแน่นอนแต่ไม่เด็ดขาด อ่า
เด็ดขาดไม่แน่นอนนี้ยังไงอ่ะ
<laughs> คือมันดูเหมือนเด็ดขาดแต่เอาจริงก็มาอีกแล้ว
อ่า
ยืดหยุ่นอีกแล้ว คือกรณีเขาพระวิหารมันใหญ่หลวงนัก มันเป็นบทเรียนกรณีเป็นกรณีศึกษา อันนี้เป็นหนึ่งใน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามนะไม่ใช่สี่สี่นะน้องหมิว
อ๋อสมัยคุณชวน
การจัดการชายแดนบนบกนะ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สาม นี่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะ
อืม
การปักปันเขตแดนเนี่ยนะแต่ที่มันร้อนกว่าคือ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เกาะกูดกลางทะเล
อืม ค่ะ
พลังงานโอ้ปัญหาเยอะ
อ่ะอันนี้แนวรบภาคตะวันออกเนาะเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาตรวจแนวรบภาคตะวันตกกันบ้างนะคะเรื่องของการออกหมายจับหม่องชิตตูสรุปแล้ว